นาทีนี้ซุปตาร์หนุ่มฮอตอย่างณเดชน์ต้องหลบบอยปกรณ์ต้องหลีก และเวียร์ต้องยอมให้กับฮีโร่นักชกเหรียญเงินโอลิมปิกว่าที่หมวดแก้วพงษ์ประยูรที่เดินสายออกรายการตลอดตั้งแต่กลับมาถึงเมืองไทย อย่างเมื่อวานนี้ก็จูงมือคุณแม่มะลิพร้อมศรีภรรยาและพี่ชายสุดซี้สมจิตจงจอหอ มาอัดรายการ วี ไอ พี ที่สตูดิโอโพลีพลัสเลยต้องถามแก้วว่าอยากจะเจริญรอยตามสมจิตเข้ามาทำงานในวงการบ้างหรือเปล่าคะ
ถ้ามีโอกาสลองก็อาจจะลองลองดูได้ครับ
ไอ้ยะ
มีแววครับ ผมดูแล้วมีแววเราเล่นเล่นละครต้องเล่นจากซิทคอมก่อน
มีแววอะ
เรา
ความก่อน
เราเป็นนักกีฬาที่อารมณ์ดีถูกไหม
ครับ
อ่าพอเล่นไปจะมีตึกโป๊ะเฮ้
อ่ะ
แบบแบบพูดผิดไงไปพจน์เพชรพืช
ฮะเพชรสุพรรณ
เออ ไปพจน์เพชรพืช
ได้เลยอะได้อะ
เดี๋ยวจะพาเขามาเล่นครับ
ค่ะ
โพลิพัทจัดให้
โอ้ย
โพลิพัทจัดให้เลยพี่นิกครับ กรุณาเลยครับ สองคนครับ แพ็กเกจคู่ครับ
เออ
ได้ไหม
ผมจะลองดูครับ ผมจะลองดูครับ
แล้วพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์โฆษณาโฆษณาเข้ามาเยอะไหมคะพี่แก้ว
ก็มีก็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 มีมาบ้างครับ
มีแบบตัดสินใจไปบางตัวแล้วหรือยังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อยังยังครับ อันนี้ก็ต้อง
อ่าค่ะ
ต้องแล้วแต่ทางสมาคมทางผู้ใหญ่ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ